สวัสดีครับ วันนี้ทางช่อง TONG แกะสลักก็จะพามาชมนะครับ งานแกะแม่เป๋อนะครับผม นี่นะครับผม สายเสน่ห์นะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ สั่งทำนะครับผม โทรมาที่เบอร์ 0821378166 หรือทาง ID Line ก็ 0821378166 เพิ่มเพื่อนในเบอร์โทรได้เลยนะครับ นี่นะครับ มาดูโดยรวมกันนะครับ แกะจากไม้มะยมนะครับ นี่นะครับ ไม้มะยม นิยมชมชอบนะครับผม ไม้มะยม นี่นะครับผม นี่นะครับ สวยๆ เลยนะครับผม ท่านใดสนใจนะครับ โทรมาสอบถามกันได้นะครับผม สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนครับ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามกันด้วยนะครับ สวัสดีครับผม